ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกแห่งเทคโนโลยีการทหารได้ก้าวหน้าไปอย่างน่าทึ่ง และหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังแห่งความล้ำสมัยในด้านอากาศยานขับไล่ก็คือ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นผลงานระดับ masterpiece จากประเทศสวีเดนที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองอากาศด้วยประสิทธิภาพที่ล้ำหน้า Gripen สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Saab ซึ่งได้บูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อตอบสนองต่อยุทธวิธีในสงครามสมัยใหม่ โดยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการรบอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นดิน และภารกิจสอดแนม ด้วยเรดาร์ อีสรุ่นใหม่ที่ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลยิ่งขึ้นหลายสิบกิโลเมตร และยังรองรับการรบแบบเครือข่าย วงเล็บเปิด Network Centric Warfare วงเล็บปิด ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบอื่น ๆ หรือหน่วยรบบนภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ Gripen โดดเด่นด้านความคล่องตัวสูง ด้วยการออกแบบให้มีน้ำหนักเบา ติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ที่ให้แรงขับสูง ทำให้เร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว และบินในระดับต่ำได้อย่างนุ่มนวลยิ่งไปกว่านั้น Gripen ยังสามารถขึ้นลงบนถนนหลวงที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นความสามารถที่หาได้ยากในเครื่องบินรบทั่วไป สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ยังได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถต้านทานการรบกวนคลื่นวิทยุจากศัตรู สร้างสัญญาณลวงให้เรดาร์ศัตรูเข้าใจผิด รวมถึงติดตั้งระบบ M A S วงเล็บเปิด Missile Approach Warning System วงเล็บปิด ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่ถูกยิงเข้ามาได้อย่างแม่นยำ และตอบโต้ด้วย flare หรือ chaff เพื่อตัดการล็อกเป้าหมายนอกจากนี้ Gripen ยังรองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด เช่น จรวดอากาศสู่อากาศ IRIS-T หรือ Meteor ที่มีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สี่สิบเก้า และขีปนาวุธต่อต้านเรือ ซึ่งทำให้ Gripen เป็นอากาศยานรบที่ปรับตัวได้กับทุกสมรภูมิ ตัวเครื่องยังได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยจอ HUD วงเล็บเปิด Head Up Display วงเล็บปิด ที่แสดงข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางคอกพิท และระบบควบคุมด้วยเสียงที่ช่วยให้นักบินสามารถสั่งการโดยไม่ต้องปล่อยมือจากอุปกรณ์ควบคุม เพื่อรองรับสถานการณ์วิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของ Gripen คือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ โดยมีต้นทุนการดูแลรักษาต่ำ ใช้งานได้ยาวนาน และสามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ล้าสมัย หลายประเทศในยุโรปและเอเชียเริ่มหันมาพิจารณาจัดหา Gripen เช่น บราซิล ฮังการี และอินเดียที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจา ขณะที่ประเทศไทยเองก็เคยประจำการ Gripen อยู่ในฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี และมีแนวโน้มจะพิจารณารุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อเสริมศักยภาพให้กับกองทัพอากาศ Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่มีความเร็วหรือความรุนแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอัจฉริยะ ซึ่งเน้นการประมวลผลข้อมูลจากหลายแหล่งแบบรวมศูนย์ และส่งต่อข้อมูลไปยังทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องได้ในทันที เป็นหัวใจสำคัญของสงครามสมัยใหม่ นอกจากนี้ ยังมีระบบจำลองการฝึกบิน วงเล็บเปิด Simulator วงเล็บปิด ที่สมจริงอย่างยิ่ง ทำให้นักบินสามารถฝึกภารกิจต่างๆ ได้โดยไม่ต้องขึ้นบินจริง ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินใหม่หากมองไปข้างหน้า Gripen สองพันยี่สิบห้า อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของยุทธการทางอากาศ ที่เน้นความอเนกประสงค์ ความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีขั้นสูง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพางบประมาณมหาศาลแบบเครื่องบินขับไล่จากประเทศมหาอำนาจ และสุดท้าย สิ่งที่ Gripen มอบให้แก่กองทัพอากาศแต่ละชาติ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นใจว่า ไม่ว่าในอนาคตจะต้องเผชิญภัยคุกคามในรูปแบบใด พวกเขาก็พร้อมจะปกป้องท้องฟ้าแห่งมาตุภูมิได้อย่างเต็มศักยภาพ Gripen สองพันยี่สิบห้า จึงไม่น่าแปลกใจที่จะถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ และอาจกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นข้อของหลายประเทศทั่วโลกการพัฒนา Gripen ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดด้านสมรรถนะทางกายภาพของเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการออกแบบใหม่ให้มีความสอดคล้องกับรูปแบบสงครามยุคดิจิทัล ที่มีการใช้ข้อมูลเป็นศูนย์กลาง การรบแบบผสมผสานระหว่างโดรน เครื่องบินรบไร้คนขับ และระบบอัตโนมัติที่ควบคุมผ่านเครือข่ายที่มีความปลอดภัยสูง เครื่องบิน Gripen รุ่นใหม่ นี้สามารถทำงานร่วมกับ ยู เอ วี หรือโดรนจู่โจมอัจฉริยะได้แบบไร้รอยต่อ โดยสามารถใช้ Gripen เป็นแม่ข่ายที่ควบคุมการบินของโดรนในระยะไกล เพื่อใช้ในภารกิจเสี่ยงสูงโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินการเชื่อมโยงระหว่าง Gripen กับระบบอาวุธบนพื้นดินและเรือรบยังเป็นอีกจุดแข็งที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าเครื่องบินรบทั่วไป เครื่องสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายให้กับหน่วยปืนใหญ่ หรือขีปนาวุธทางเรือได้โดยตรงผ่านระบบ Link ลบสิบหก หรือ Titles วงเล็บเปิด Tactical Information Data Link System วงเล็บปิด ซึ่งช่วยให้การประสานงานในสงครามจริงมีความแม่นยำและทันเวลามากขึ้นในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Gripen สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวขั้นสูง เช่น ระบบ อาร์ ดับเบิลยู วงเล็บเปิด Radar Warning Receiver วงเล็บปิด รุ่นใหม่ที่สามารถแยกแยะชนิดของเรดาร์ที่ตรวจจับได้ และประเมินระดับภัยคุกคามเพื่อแจ้งเตือนนักบินโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบตัดสัญญาณเรดาร์แบบ Act ซี อี Jammer ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่เครื่องบินถูกล็อกเป้าด้วยขีปนาวุธ เครื่องจะสามารถตัดการติดตามของศัตรูผ่านการปล่อย flare chaff หรือแม้แต่รหัสรบกวนแบบใหม่ที่สามารถสับสนระบบนำวิถีของศัตรูได้แบบทันทีระบบควบคุมการบินของ Gripen ก็ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญ มันถูกออกแบบมาให้สามารถบินในสภาพอากาศแปรปรวน หรือแม้แต่ในพื้นที่ภูเขาสูงชันได้อย่างมั่นคง โดยอาศัยระบบ Fly-by-wire ที่ผ่านการพัฒนาหลายชั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดของมนุษย์ โดยหากนักบินทำคำสั่งที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น พุ่งหัวลงพื้น ระบบจะปรับทิศทางโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันเหตุร้ายในเชิงการออกแบบ Gripen รุ่นใหม่เน้นความเรียบง่ายแต่มากประสิทธิภาพ ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ของกลุ่มมหาอำนาจเช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon อย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกันสามารถทำภารกิจหลายรูปแบบได้เทียบเท่า บางประเทศจึงเลือก Gripen เพราะสามารถซื้อจำนวนมากในงบประมาณจำกัด โดยไม่ลดทอนศักยภาพในการรบในด้านยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ การเลือกจัดหา Gripen ยังกลายเป็นเรื่องการเมืองและความสัมพันธ์ทางการทูต เช่น บราซิลได้เลือก Gripen เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและร่วมมือผลิตในประเทศตนเอง เพื่อเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระยะยาว ขณะที่อินเดียก็พิจารณา Gripen เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักในการเสริมทัพแทนเครื่องบินเมกลบยี่สิบเอ็ด ที่กำลังปลดประจำการกองทัพไทยเองก็มีบทบาทสำคัญในความร่วมมือระหว่างประเทศผ่านโครงการ Gripen ไทยได้มีการแลกเปลี่ยนการฝึก การถ่ายทอดเทคโนโลยี และมีความร่วมมือเชิงลึกกับกองทัพอากาศสวีเดนมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ระบบ เอ อาร์ ไอ ยู ซึ่งเป็นเรดาร์ตรวจจับระยะไกลแบบบินได้ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้ Gripen มีศักยภาพเพิ่มขึ้นในการควบคุมเวหาแบบกองบินสมบูรณ์อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการฝึกนักบิน โดย Gripen มีระบบฝึกจำลองที่ล้ำหน้าอย่างมาก นักบินสามารถฝึกทั้งแบบเดี่ยวและแบบร่วมกับกองกำลังอื่นได้ในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่จำลองได้แม้กระทั่งสภาพอากาศหรือพฤติกรรมของศัตรู การจำลองสถานการณ์เหล่านี้ช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุและลดต้นทุนการฝึกอย่างมีประสิทธิภาพในมุมมองนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ หลายคนมองว่า Gripen เป็นม้าเร็วที่ปราดเปรียวในโลกของเครื่องบินรบซึ่งส่วนใหญ่มุ่งเน้นขนาดและพลังมากกว่าความยืดหยุ่น ประเทศที่ไม่มีงบประมาณมหาศาลหรือไม่มีพันธมิตรทางการทหารกับประเทศมหาอำนาจสามารถใช้ Gripen เป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างสมรรถนะ ความคุ้มค่า และอธิปไตยทางทหารการประจำการ Gripen ยังมีผลต่อโครงสร้างความมั่นคงในภูมิภาคโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากไทยเลือกจัดหารุ่นใหม่ของ Gripen เข้าประจำการเพิ่มเติม อาจส่งผลให้สมดุลทางอากาศในภูมิภาคนี้เปลี่ยนแปลง และเป็นปัจจัยกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้านพิจารณาเสริมกำลังทางอากาศมากขึ้นสุดท้ายนี้ Gripen สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นตัวแทนของนวัตกรรมด้านอากาศยานเท่านั้น แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศขนาดกลางที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีสามารถสร้างระบบรบที่ทัดเทียมกับมหาอำนาจได้ หากมีวิสัยทัศน์และแนวคิดที่ชาญฉลาด Gripen จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่คือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจ และอาจกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในยุคใหม่ของการป้องกันประเทศเมื่อเปรียบเทียบ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นใหม่กับเครื่องบินขับไล่ร่วมสมัยอื่นๆ เช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ จากสหรัฐอเมริกาหรือ Rafale จากฝรั่งเศส จะเห็นได้ว่า Gripen มีจุดเด่นในด้านความยืดหยุ่น การบำรุงรักษาง่าย และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ในขณะที่ เอฟ สามสิบห้า มุ่งเน้นที่เทคโนโลยีล่องหน วงเล็บเปิด Stealth วงเล็บปิด และความสามารถในการรบแบบหลายบทบาท Gripen กลับตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการศักยภาพสูงแต่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณ นอกจากนี้ เอฟ สามสิบห้า ยังต้องการโครงสร้างพื้นฐานและระบบ support ที่ซับซ้อน ขณะที่ Gripen สามารถปฏิบัติการจากฐานบินขนาดเล็ก หรือแม้แต่ทางหลวงในชนบทได้ ซึ่งเหมาะกับประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายและต้องการความคล่องตัวสูงอีกหนึ่งจุดแข็งของ Gripen คือการผนวกเทคโนโลยีการสื่อสารเข้ากับสนามรบแบบทันสมัย ด้วยระบบ Data Link ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น ยู เอฟ หรือหน่วยรบบนพื้นดินได้แบบไร้รอยต่อ และด้วยการใช้โครงข่ายแบบเปิด ทำให้สามารถอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์เพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ ขอได้ตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งต่างจากเครื่องบินรบแบบปิดบังรุ่นที่ต้องพึ่งผู้ผลิตในการปรับปรุง Gripen จึงเป็นระบบที่เปิดโอกาสให้ประเทศผู้ใช้งานมีอิสระในการปรับแต่งตามความต้องการของตนเองในสมรภูมิจำลองระหว่างประเทศที่จัดขึ้นในหลายภูมิภาค เช่น Red Flag ในสหรัฐอเมริกา หรือ Arctic Challenge Exercise ในยุโรป Gripen ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเข้าร่วมภารกิจร่วมกับกองทัพพันธมิตร โดยเฉพาะในการปฏิบัติการแบบผสม วงเล็บเปิด Joint Operations วงเล็บปิด ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันเครื่องบินลำเลียง การโจมตีเป้าหมายพื้นดิน หรือการควบคุมเขตน่านฟ้า Gripen สามารถตอบสนองต่อคำสั่งได้อย่างแม่นยำและมีอัตราความสำเร็จสูง ยิ่งไปกว่านั้น การใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพของ Gripen ยังทำให้สามารถอยู่ในสนามรบได้นานขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่กว่าในด้านการบำรุงรักษา Gripen ได้รับการออกแบบให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่สำคัญในภาคสนามได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เช่น การเปลี่ยนเครื่องยนต์สามารถทำได้โดยใช้เจ้าหน้าที่เพียง ห้าถึงหก คนภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราพร้อมรบ วงเล็บเปิด Operational Readiness Rate วงเล็บปิด ได้อย่างมีนัยสำคัญ เทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ที่อาจต้องจอดซ่อมหลายวัน Gripen จึงตอบโจทย์ในสถานการณ์ที่ต้องการความพร้อมรบต่อเนื่อง เช่น ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยคุกคามต่อประเทศแบบเฉียบพลันในเชิงกลยุทธ์ Gripen ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการวางกำลังทางอากาศให้กับประเทศผู้ใช้งาน เนื่องจากสามารถแบ่งการวางกำลังเป็นหน่วยขนาดเล็กที่กระจายออกจากกัน ลดโอกาสที่ศัตรูจะโจมตีฐานบินหลักแล้วทำให้กำลังรบทางอากาศของประเทศหมดไปในคราวเดียว นี่คือแนวคิดของการป้องกันแบบกระจายวงเล็บเปิด Dispersed Defense วงเล็บปิด ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศอย่างประเทศไทยที่มีฐานบินและทางหลวงครอบคลุมทั่วประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง บริษัทซาบยังได้ประกาศความร่วมมือเพิ่มเติมกับประเทศที่ใช้งาน Gripen เพื่อพัฒนาระบบ เอ ไอ วงเล็บเปิด Artificial Intelligence วงเล็บปิด ที่ช่วยนักบินในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสนามรบ เช่น การประเมินความเสี่ยงของเป้าหมาย หรือการแนะนำเส้นทางหลบหนีจากภัยคุกคาม ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้ทำงานภายใต้หลักการ Human in the Loop ที่ยังคงให้นักบินเป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพื่อรักษาสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและจริยธรรมทางการทหารราชการ